ครับผมสวัสดีครับพวกผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับพ่อใหญ่สงวน
ไอ้สงวนครับ สงวนหรือตางวนนะครับเขาเรียกแถวนี้ครับ
ตังงวน
ครับ
<laughs> ผมเขาเรียกพ่อใหญ่นะครับเนาะ
ครับครับได้ครับได้ครับ
ครับพ่อใหญ่ขอแจ้งพิกัดหนะครับผม
อยู่บ้านโคกหน่วยครับตำบลศรีสุขครับ
ครับ
อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับผมอันนี้พ่อใหญ่ทำอะไรบ้างครับที่นี่
ทีนี้ก็มี หญ้าล้วนๆเลยครับนี่
หญ้าล้วนๆ
ครับเป็นโซลาร์เซลล์แล้วก็ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวครับ
จากที่ผมดูในพื้นที่พ่อใหญ่เยอะมากครับปลูกหญ้าเนี่ยแบบ
ครับ
วัวกินหมดหรือเปล่าเนี่ยวัวพ่อใหญ่มีกี่ตัวครับเนี่ย
มีอยู่ช่วงนี้มี9ตัวครับ
มี 9ตัว
ครับ
จากที่ดูหญ้านะกินไม่น่าจะทันนะ
ครับ
<laughs> หญ้าเยอะมากครับพ่อใหญ่
ไม่ทันก็จะบดใส่ถังไว้ครับเพราะมันมีถังอยู่ที่บ้านอยู่ครับครับ
อ๋อนี่ คือตอนก่อนที่พ่อใหญ่จะเลี้ยงวัวเนี่ยปลูกหญ้าไว้ ก่อนหรือว่ายังไงครับ
ครับ
เตรียมตัวยังไง
ไอเริ่มต้นเลยก็เลี้ยงวัวมาเกือบ20 ปีแล้วครับแต่ก่อน้
โอ
ก็จะไปผูกไปอะไรอย่างนี้แหละครับ
ครับ
แต่พอหลังๆมาก็เริ่มปลูกหญ้าครับ
ครับ
ปลูกหญ้าเริ่มจากเนเปียจุดนี้แหละครับ
เนเปียจุดนี้
ครับ ครับเนเปียจุดนี้เสร็จก็ปลูกไปปลูกมา เริ่มพลิกแพลงครับเริ่ม
พลิกแพลง
จะคิดทำนู้นทำนี่ครับก็เลยปลูกหญ้าอย่างเดียวเลยครับตอนนี้
อันนี้ก็แพงโกล่าอีก
ครับอันนี้เพงโกลาครับเพิ่งปลูกได้ปีหนึ่งครับเพงโกลา
ปลูกได้ปีหนึ่ง
ครับแต่ก่อนจะเป็นเนเปียทั้งหมดเลยครับแถวนี้ครับนี่
ครับไอ้แปลงแรกอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมพ่อใหญ่
ครับ ครับแปลงเพงโกลานะปลูกปีที่แล้วครับตัวนู้น
ฝั่งนู้นอีก แล้วตรงนี้ด้วยนะครับพ่อใหญ่
อันนี้เพิ่งปลูกครับตรงนี้นี่
อันนี้ก็เพิ่งปลูกอีก
ครับอันนี้เพิ่งปลูกได้เดือนเดียวครับนี่ตัวนี้มาดูครับตัวนี้
โอ้
เดือนหนึ่งครับ
ครับ ตามพ่อใหญ่ไปครับ วัว9ตัวนะผมแต่หญ้ามหาศาล
ครับ ก็คิดจะซื้อเพิ่มอยู่ครับแต่เราหญ้าเราต้องพร้อมก่อน
อ๋อ หญ้าต้องพร้อมก่อนนะครับเนาะ
ครับครับหญ้าต้องมาก่อนวัวเลยครับครับใช่ครับ
ครับว่า ครับ ผมว่าแค่เนเปียผมว่าก็
ครับ
กินน่าจะ
วันหนึ่ง 10 ตัวนี้วันละแถวนะครับกินแบบอิ่มเลยครับ
เหลือเลยแหละ วันละแถวเอง โอ้โห
ครับ
ครับผม นี่เดี๋ยวให้ดูแปลงหญ้านะครับ
ครับหญ้า30 วันครับนี่
หญ้า30 วันเอง
ครับ แต่จะลงปุ๋ยคอกครับแปลงหญ้าถ้าตัดเสร็จก็ปุ๋ยคอกก็จะทับเลยครับ
โอ้ อ๋อแพงโกล่านี่ปลูกง่ายไหมพ่อใหญ่
ครับ ก็ไม่ยากครับไอ้เริ่มต้นก็ยังไม่มีความรู้นะครับยังลองผิดลองถูก พอปลูกไปปลูกมาก็ง่ายแล้วครับเตรียมก็ไถเสร็จก็เอาน้ำลงครับตัวนี้
ครับ
น้ำลงเสร็จก็เอาย่ำครับแต่ผมปรับดินให้เสมอเพื่อต่อไปเราปล่อยน้ำที่เดียวมันจะไปทั่วเลย
กัน ทั่วถึง
ครับ ครับครับแต่ถ้าเราทำไปเผื่อกินหน้าแล้งไงครับ
ครับ นี่ ครับ
หน้าแล้งเราต้องปล่อยน้ำจากไอโซลาร์เซลล์มาทีเดียว
ใช่ครับ อ๋อ
เสร็จก็มันจะไปทั่ว
ครับผม
ได้กินทั้งปีนะครับนี่ดูไปแล้วครับไม่ต้องไปที่อื่นเลยครับ
ได้กินทั้งปีครับ งู การเตรียมการของพ่อใหญ่นี่สุดยอดจริงเลี้ยงวัวต้อง
ครับ ครับ
การเตรียมการก็สำคัญมากนะครับ
สำคัญมากเลยครับจะทำให้เราแบบบริหารจัดการเวลาได้นะ
ง่ายนะครับเนาะ
ครับง่ายครับ
นี่พ่อใหญ่ทำอะไรบ้างครับอาชีพของพ่อใหญ่นี่
อาชีพผมนะครับจากทุกวันนี้ก็ ตัดหญ้าให้วัวเสร็จก็มันมีกรีดยางอยู่ประมาณ10 ไร่นะครับ
ครับ
ครับเราสามารถแบ่งเวลาจากกรีดยาง
กรีดยางด้วย
ครับแค่วัวถ้าเราเลี้ยงวัวเนี่ยวัวก็เช้ามาเปิดให้กินฟางครับกินฟางเสร็จเราก็ถ้ากรีดยางเสร็จเราก็ไปหยดน้ำกรด หยด
อ๋อ
น้ำกรดเสร็จ เที่ยงมาเราก็มาตัดหญ้าให้วัวครับบดหญ้าให้วัว
ครับ ใช้เวลานานไหมตัดหญ้าให้วัว10 ตัวเนี่ยครับ
ใช้เวลาประมาณตัดประมาณ20 นาทีครับตัวนี้มาบดประมาณชั่วโมงหนึ่งเบ็ดเสร็จเลยครับ
ประมาณ20 นาที ชั่วโมงหนึ่งเบ็ดเสร็จเลยให้วัวกินเสร็จเรียบร้อยเลย
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
นี่การจัดการของพ่อใหญ่ได้ยินว่าขายอะไรไอติมด้วย
ขายไอติมครับปีที่แล้วจะหน้าเล้งนี่จะขายไอติมตักนะครับ
ครับ
ขายไอติมตักก็ ร้านนั้นก็ตัดหญ้าให้แม่บ้านไว้นะครับ
ครับ
ครับเขาก็มาบดเสร็จเขาก็เลี้ยงได้คนเดียวนะเพราะมีหญ้าอะไรผมก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้นะ
นี่ ครับผม
ครับ
นี่ ผมลืมถามว่าเนื้อที่ของพ่อใหญ่ทั้งหมดเนี่ยที่ปลูกหญ้าปลูกอะไรเนี่ยประมาณกี่ไร่ได้ครับ
ปลูกหญ้าคำนวณแล้วก็ประมาณ4 ไร่ 5 ไร่นี่แหละครับประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณ4 ไร่5ไร่
ครับ
โอ้ถ้าตีไปแปลงหญ้าที่พ่อใหญ่ปลูกไปแล้วตอนเนี้ย
ครับ
กี่ไร่แล้วครับเนี่ย
ตัวนี้ประมาณ 4-5 ไร่แต่จะขยายไปเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้
จะขยายให้เต็มเลย
ครับจะไปเรื่อยๆเพราะว่าหนึ่ง ไอ้ข้าวก็ไม่มีราคาเนาะราคาไม่ดีปุ๋ยแพงอะไรแพงอย่างนี้ครับ
อ๋อ ครับ
ครับก็เลยจะหันมาเลี้ยงวัวแบบ ให้มันเยอะขึ้นนะครับ
ผมว่านี่พ่อใหญ่คิดการไกลถึงการขายหญ้าด้วยไหมครับนี่
ครับไอ้นี้วันนั้นได้ขายแล้วครับนี่ประมาณ 5,000 แหละครับนิดเดียวครับ
อ๋อนั่นไง
นี่ว่า
ครับผม
2-3 วันนี้เขาก็จองไว้แต่ไม่พอกันนะครับ
โอ้นี่นี่นี่
ครับ 4-5 คนแล้วครับ
นี่
ครับตัดนิดเดียวก็ 4-5 พันครับ
ครับรบกวนพ่อใหญ่พาไปดูข้างในสวนนะครับผม
ครับครับเชิญครับ
เนี่ยตามพ่อใหญ่ไปครับ การเตรียมการเลี้ยงวัวเนี่ย
ครับไม่เหนื่อยอย่างที่คิดครับเลี้ยงวัว
สำคัญนะครับ ครับ
ครับสนุกมากเลยครับ
ถ้าเตรียมการไว้ดีก็
ครับ
ลดเวลาลดรายได้หมดเลยนะครับเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่าใช้จ่ายอะไรก็
ครับ
คือถ้าหญ้าพร้อมทุกอย่างก็พร้อมแหละครับผม
ครับแต่เราต้องปลูกแบบเป็นล็อกเป็นล็อกไอ้นี่2 ล็อกครับตัวนี้มันจะเป็นช่วงห่างกันประมาณ15 วันนะครับ
ครับ
ครับ ครับมันต้องอย่างนั้นถ้ามันเก๋เกินไปมันก็ มันกินแล้วกินไม่โปรตีนอะไรมันก็จะไม่ค่อยเต็มที่นะครับ
ไม่กิน ครับ
ครับ
นี่
ครับเชิญครับ
พ่อใหญ่แกมองการไกลถึงการขายเลยนะครับผม
ครับไอ้นี่ต่อไปว่าจะขยายไปเรื่อยๆก็คือ
นี่
ไม่พอขายนะครับช่วงนี้
ครับ
พูดไว้ 4-5 คนก็ไม่มีท่อนพันจะให้ในเพราะในหมู่บ้านนี่
ถึงขนาดไม่พอขายนะครับ
ครับเพราะในหมู่บ้านนี่ครับ ครับก็มีอยู่ได้ประมาณเจ้าหนึ่งแค่นั้นเลยครับตรงนี้
<laughs> นี่ ครับ
ครับ ครับ
หญ้าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม
ครับอันนี้แปลงหญ้าอันนี้
นี่ ไม่พอขายครับตอนนี้
ครับ ไอ้นี่เปียนี่ก็จะปลูกเป็นล็อก
นี่ก็เนเปียนะครับ
ครับ เราต้องห่างกันประมาณ15
นี่
วันถึง20 วันครับเพราะว่ามันจะได้กินแบบต่อเนื่อง ไม่ให้มันแก่ทางนี้มันจะไม่แก่เหมือนฝั่งนู้นนะครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
ต้องบริการจัดการหญ้าด้วยนะครับผม
ครับบริการจัดการหญ้าด้วยถ้าเหลือจากถ้ากินไม่ทันจริงๆก็ถังหมักมีครับ
นี่ ครับ
หมักไว้บดหมักไว้ครับ
นี่ นี่กระท่อมน้อยนะครับผม
ครับก็ต้มน้อยครับ
<laughs> บรรยากาศดีนะครับผม
ไว้สังสรรค์ตอนปีใหม่เด็กๆไปจากเทพครับนี่
ครับ ผมก็ชอบแบบในวันบ้านเงี้ยแหละผม
ครับ
นี่เดี๋ยวไปดูแปลงข้างหลังนะครับ การเตรียมการเนี่ย
ครับตัวนี้เพิ่งปลูกครับตัวนี้
สุดยอดเลย ครับ อันนี้ก็เพนโกล่าเหมือนกัน
ครับอันนี้เพนโกล่าครับปลูกได้ประมาณ10 วันนะครับตัวนี้
นี่ครับผม
ครับ
ปลูกประมาณได้ประมาณ10 วันอันนี้
10 วันแล้วครับ
พ่อใหญ่ได้ไปซื้อพันธุ์มาจากไหนมาว่าเป็นของยาของตัวเองเลย
พันธุ์เริ่มต้นมาจากตัวนู้นแหละครับที่ครับปีที่แล้วที่มาก็ขยายมาเรื่อยๆครับจะขยายลงมานี่เรื่อยๆนะครับนี่
จากตัวนู้นอย่างเดียวเลย อ๋อ ครับ
คือของผมมันจะใช้เยอะหน่อยเพราะว่า เรามีท่อนพันธุ์เองเนาะเราไม่ต้องไปซื้อไปอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ ใส่ให้แน่นเลย
ใส่ให้แน่นไปเลยเพราะว่า
ครับ
ถ้าใส่แน่นไอ้ต่อไอ้ขึ้นครั้งแรกมันจะได้ตัดหนาเลยนะครับ
อ๋อ ครับ
ครับ คือเราต้องแต่ก่อนมันก็ใส่บางอยู่ครับต้นนั้นแต่ว่ามันใช้เวลา
ครับฝั่งนู้น
นานนะครับตัด
ครับ
2-3 ครั้งมันถึงจะได้นะครับ แต่ตัวนี้ถ้ามันขึ้นหนาครั้งเดียวมันน่าจะได้หนาไปเลยนะครับ
อ๋อ ได้หนาไปเลย
ครับครับ ครับอันนี้ปลูกประมาณ10 วันเลยครับนี่
ประมาณ10 วัน
ครับก็คลาดเอา
นี่ก็เริ่มตั้งตัวแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับตั้งตัวแล้วครับหนามากเลยครับตัวนี้
นี่
หนากว่าทุกครั้งที่ปลูกมาเลยครับตัวนี้
เริ่มตั้งตัวแล้ว
ครับ
<laughs> นี่ ผมว่านี่ขึ้นหมดทั้งหมดที่พ่อใหญ่ปลูกเนี่ย
ครับ คิดว่าจะปลู
คำเดียวครับรวยครับ
กแค่เสมอนี้แหละครับดูไปแล้วเพราะว่าฝั่งนู้นจะเป็นไว้ปล่อยครับ
อ๋อไว้ปล่อยวัว
ครับไปปล่อยอนาคตว่าจะทำคอกไว้แล้วก็ปล่อยออก พอหน้าแล้งมันหญ้ามันได้มันอะไรแล้วเราก็แค่ปล่อยไปนู้นแล้วก็มาในคอกนี้แล้วก็ตัดหญ้าไปไว้ในคอกก็จบแล้ว
นี่ครับ ครับผม
ครับ
นี่พ่อใหญ่แกนำเสนอดีนะผมการจัดการ
ครับ ครับ
นี่คิดไว้ก่อนแล้วก็ทำเลยลงมือทำ
ครับสิ่งมาทำเลย
นี่
ครับ
วางแผนคือพ่อใหญ่แกวางแผนมาดีนะครับผม
ครับ
การเลี้ยงวัวเนี่ยต่อไปก็สบายแล้ว
สบายครับเลี้ยงวัว
นี่ดูฝั่งนู้นนะครับผมพ่อใหญ่แกก็จะไว้ปล่อยวัวนะก็ทำข้อข้างหลังใช่ไหมพ่อใหญ่
ครับ จะไว้ปล่อยวัวครับ ครับครับจะทำคอกข้างหลังแล้วก็จะใส่ฟางใส่อะไรไว้เลยครับใส่น้ำไว้ครับแล้วก็
ปล่อยออกไปนู่นเลย อ๋อ โง่
หญ้าจากนี้แหละครับจะตัดไปใส่รางครับ
ครับ
ครับ
นี่
ครับก็วางแผนไว้ครับกินอยู่สบายครับ
กินอยู่สบายเลยเนาะ <laughs>
ไม่ลำบากด้วยครับไม่ยากครับใช้เวลาแป๊บเดียว
นี่ ครับผม
ครับ
อันนี้เป็นการนำเสนอความรู้และเรียกว่าการวางแผนการเลี้ยงวัวเนาะ
ครับ ครับประสบการณ์ครับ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 
ประสบการณ์ด้วย นี่ครับผมนี่รบกวนพ่อใหญ่พาไปดูวัวของพ่อใหญ่นะครับผมครับผม
ครับ ครับครับ
ครับผมมาต่อกันที่คอกวัวของพ่อใหญ่นะครับผม วัวมีประมาณกี่ตัวครับพ่อใหญ่เนี่ย
ตอนนี้มีอยู่9 ตัวครับ
9 ตัวนะครับเนาะ
ครับครับ
ดูการ ให้หญ้านะครับผมแบบเหลือเฟือเนาะพ่อใหญ่
ครับ เหลือเฟือครับ คือหญ้าพร้อมแล้วครับวัวแต่วัวน้อยไปหน่อยครับ
<laughs> เดี๋ยวพอได้ไปหน่อย
ครับครับครับ
<laughs> ผมเห็นใส่หัวอาหารด้วยใส่หัวอาหารอะไรครับพ่อใหญ่
เป็น ของ CK ครับคือใส่แบบ
อ๋อใส่ของ CK
ครับคือใส่ไม่เยอะนะครับประมาณวันหนึ่ง9
อ๋อ
ตัวก็ประมาณ2 กิโลครับนี่คือ
ประมาณ2 กิโลเอง
ครับคือ ใส่ไปแล้วเขาจะกินดีขึ้นนะครับเขาจะกินหมดเลยนะครับ
ให้จะได้กลิ่นนะครับเนาะประมาณนั้น
ให้ได้กลิ่นครับ คือเราไม่ต้องเลี้ยงว่าเน้นหัวอาหารเยอะนะครับ
<laughs> ครับ
ครับคือจะใส่เฉพาะเนเปียนี่แหละครับแต่เป็นแพงโกล่าที่ตัดมาก็คือ
ครับ
ก็ไม่ได้ใส่เลยครับ
ไม่ได้ใส่เลย
ครับคือหัวอันนี้มันจะเกหน่อยไปหน่อยครับก็เลยต้องโรยหัวอาหารให้มันกินหมดนะครับครับ
ครับผมเห็นคอกวัวใหญ่มากเลยนี่
ครับ
สร้างหมดประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยพ่อใหญ่
อันนี้เป็นจะใช้เป็นเศษไม้ทั้งหมดเลยครับเศษไม้ก็เป็นเศษยูคาครับคือทำ
อ๋อเศษไม้ทั้งหมดเลย อ๋อ
อันนี้คือจะทำเองคือทำคนเดียวครับนี่ครับเราจะสะสมไม้มาครับ
ครับ หลังคาก็มีทั้งกระเบื้องมีทั้ง
ครับ
สันไทย
ครับกระเบื้องก็จากบ้านเก่าแล้วก็มา
สังสีด้วย
ครับสังสีด้วยครับตัวนี้
นี่
ฝั่งนี้คือยังไม่ได้ต่อออกไปให้มันกว้างขึ้นนะครับ
ครับ
ครับ
พอจะตีงบประมาณได้ไหมครับพ่อใหญ่
งบประมาณในนี้ตีไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นของเก่าและเศษไม้มันเป็นรูไม้ยูคาบ้างครับ
ตีไม่ได้นะครับเอาของเก่ามาเลย <laughs>
แล้วก็เฉพาะสันไทยตอนนั้นก็ซื้อมา11,000นะครับ
อ๋อ ครับ
ตัวนี้ตอนมันถูกอยู่นะครับ
ครับผม
ครับ
พ่อใหญ่ก็เลี้ยงวัวแบบเรียกวัวไทยเนาะวัวบ้านเราเนี่ยแหละครับเนาะ
วัวครับวัวเนื้อนี่แหละครับวัว
เลี้ยงง่ายนะครับเนาะ
ครับเลี้ยงง่ายครับ
สายคุณของพ่อใหญ่ก็จะอยู่ข้างหลังนะครับ
ครับอันนี้
คุณไว้
แยกครับ แยกยานมบ้างอะไรบ้างครับไม่ให้แม่มันผอมจนเกินไปนะครับ
ครับผมเนี่ยผมสนใจแม่วัวหัวโล้นเนี่ยครับผม
ครับ ครับ
นี่วัวเล่หัวโล้นครับ
ครับอันนี้ได้มาจากฝั่งนู้นแหละครับทางหนองคูพัฒนาอะไรทางนู้นแหละครับของสุรินทร์แหละครับ
ครับ สวยนะครับตัวนี้เนาะ
ครับ พอดีไปเกี่ยวข้าวนะครับคุยกันไปมาถูกคอกันเขา
นี่ ครับ
เป็นของคนเกเขาขายให้นะครับ ยายแกกำลังตัดหญ้าอยู่แกบอกว่าจะขายชาโรเล่ ไปดูนะครับก็โอ้สวยตัวนี้
<laughs> ครับ
ตอนซื้อมานี่มันท้อง
ให้ลูกดีเนาะ
ครับมันซื้อมานี่มันท้องด้วยครับ
ครับ
ครับท้องได้ประมาณ2 เดือนนี่แหละครับ พอมาถึงผมก็คลอดเลย นี่ตอนนี้มันท้องอีกแล้วประมาณ
<laughs>
3-4 เดือนครับนี่
ผสมพ่อไหนไว้ครับพ่อใหญ่
สมไอ้นี้ก็จำไม่ได้ครับเป็นของชาโรเล่ครับเป็น
อ๋อแต่ผสมชาโลเล่ไว้นะครับเนาะ
ครับแต่ไม่แพงครับเป็นของ ไอ้ราคาประมาณ1,000นี่แหละครับ
อ๋อประมาณ1,100 นี่
ครับ แต่แม่มันจ่ายลูกสวยอยู่ผมว่าครับ
ครับ นี่
อ๋อถ้าเลี้ยงวัวเนี่ยครับอย่าให้ขาดฟางนะครับ
ครับ
ครับตอนเช้า ตื่นมาเราต้องให้มันกินฟางก่อนคือ
ให้กินฟางก่อนเลยขั้นแรก
ครับคือให้มันเป็นจัดฝึกระเบียบฝึกไอ้นั้นมันนะครับ
ฝึกการย่อย
คือ ฝึกการกินของมันนะครับฟางไอ้เช้ามาเราตื่นมาเราต้องใส่ฟางให้มันเลยมันจะออกมาเดินกินมันเห็นเพื่อนมันกินมันก็กินตามกัน
ครับ ครับผม มันก็กินตามนะครับเนาะ
ครับ พอของผมนะครับ เที่ยงนี่ผมจะเที่ยงถึงบ่ายโมงผมจะให้หญ้านะครับ
ครับ
ครับประมาณ4 ถึง 5 โมงก็ต้องใส่ฟางให้มันอีก
อ๋อ
ครับคือฝึกให้มันกินอย่างนี้นะครับ
ครับผม
คือฟางมันจะช่วยแบบระบบย่อยของมันนะครับ
ครับพอเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับเนาะ
ครับกินหญ้าอย่างเดียว มันจะเป็นถ่ายเหลวถ่ายอะไรไปอย่างนั้นครับสุขภาพมันเหมือนจะไม่ค่อยดีนะครับ
ครับผม นี่ นี่ครับผม
สำหรับของผมครับต้องมีแร่ธาตุนะครับ
ครับ
ตลอดเลยครับแร่ธาตุขาดไม่ได้คือแร่ธาตุครับแขวนไว้ตลอด
แร่ธาตุแขวนไว้ เนี่ย ครับผม
ครับ
นี่การเลี้ยงวัวสำคัญนะครับผมกับการจัดการเนาะ
ครับสำคัญ ครับ
นี่คุณพ่อแกก็วางแผนไว้ดีนะครับผม
ครับ
การเลี้ยงวัวนี่
ถ้า เราให้กินแต่หญ้าอย่างเดียวมันก็รอกินแต่หญ้าครับฟางมันจะไม่เตะเลยตอนนี้มันก็อยู่เราต้องใช้หญ้าเยอะอะไรมันก็ลำบากไปอีกนะครับ
<laughs> ใช่ครับนี่
ครับถ้ากินฟางได้นี่ผมว่าดีนะเพราะมันเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้อง
ดีดีครับดีครับดีเลย
สัตว์เคี้ยวเอื้องครับ
ก็ถ้าคำนวณฟางพ่อใหญ่ให้วันละกี่ก้อนครับ
วันหนึ่งก็เช้าประมาณของผมนะครับกินวันไหนมันกินหมดก็ก้อนหนึ่งแหละต่อเวลานะครับ
อ๋อก้อนหนึ่งต่อเวลา
ครับถ้ามันวันไหนมันกินแบบหญ้าเราไม่หนักมาก
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าหญ้าหนักอย่างนี้มันก็ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
เช้าครึ่งเย็นครึ่ง
โอ้
ครับ
ประหยัดไปอีก
ประหยัดอีกก็คือหญ้า
<laughs>
มันหนักไปแล้วนะครับมัน
ครับผม
ครับมันจะ
ถ้าตีเป็นคำนวณค่าใช้จ่ายต่อตัวนี่ตกตัวละกี่บาทครับนี่พ่อใหญ่นี่
อันนี้ฟางก้อนหนึ่งก็ถ้าผลอะไรก็25 บาทครับ
ครับ
25 บาทวันหนึ่งก็ ไอตัวหนึ่งวันหนึ่งทั้งหมดนี่ก็25 บาทเฉพาะฟาง
ครับ
ไอ้หญ้านี้เราก็ปลูก
ปลูกเอง
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็
ครับ
ปลูกนี่ก็จะเน้นแต่ปุ๋ยคอกนะครับ
ครับเน้นปุ๋ยคอกด้วย
ครับ เน้นปุ๋ยคอกอย่างหนักกว่าพวกไอ้เคมีนะครับ
ครับ
เคมีเราใส่แค่พอนิดๆหน่อยๆนะครับคือครับ
ครับ ตกไปวัวเกือบ10 ตัวเนี่ยตกไป100 กว่าบาท ถึงไหม
ไม่ถึงหรอกครับเพราะว่าหญ้านี่มัน
<laughs>
ไอเราปลูกเราก็ไม่ได้มีอะไรมากปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยของเราเนาะ
ครับ หัวหารประมาณ2 กิโล
หัวอาหารประมาณ2 กิโล
<laughs>
ใช้เฉพาะไอเนเปียที่มันเริ่มแก่แล้วนะครับแต่ก่อนหน้านี้คือถ้ามันกินช่วงไอ้ที่
มันเริ่มแก่แล้วด้วย
กำลังพอดีก็จะไม่ใส่นะครับ
ครับผม
ครับเพราะว่าเราไม่ต้องอะไรขนาดนั้นเพราะเป็นแม่พันธุ์นะครับ
นี่
ครับ
ครับผมวันนี้ก็
ครับ
พ่อใหญ่เก็บให้ความรู้มากมายเลยนะผมการจัดการการวางแผน
ครับ
ก่อนที่จะเลี้ยงวัวนะผมนี่
ครับ
สุดยอดจริงๆครับวันนี้ก็ขอบคุณพ่อใหญ่ครับผมให้ความรู้แก่
ครับ
FC ครับผมครับ
ครับ ครับ